ลองนึกภาพดินแดนกว้างใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตร ดินแดนที่แทบไม่มีใครได้สัมผัสและเต็มไปด้วยความลึกลับ นั่นคือแอนตาร์กติกา ทวีปสุดขั้วใต้ของโลกที่ไม่ได้เป็นเพียงพื้นดินหนาวเหน็บธรรมดา แต่ยังเป็นศูนย์กลางของตำนาน ทฤษฎี และความลับมากมายที่ยังไม่มีใครไขกระจ่าง หนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดที่น่าดึงดูดใจที่สุดก็คือโลกใต้โลก ที่ว่ากันว่าซ่อนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งกว้างใหญ่ของแอนตาร์กติกา โลกอีกใบที่มีอารยธรรมเก่าแก่หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น ความจริงจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าลึกลับ หรือมีหลักฐานบางอย่างที่ชี้ว่ามันอาจจะมีอยู่จริง เราจะพาคุณเดินทางสู่ขอบฟ้าแห่งความลี้ลับ สำรวจทฤษฎีโลกใต้โลก และความเชื่อที่ผูกพันกับแอนตาร์กติกามาเนิ่นนาน แอนตาร์กติกาไม่ได้เป็นเพียงทวีปน้ำแข็ง แต่เป็นโลกของความสุดขั้วที่ซ่อนภูมิประเทศและสภาพอากาศที่สุดโต่งเอาไว้ ความหนาของน้ำแข็งสูงสุดกว่า 4,000 เมตร อุณหภูมิในบางฤดูสามารถลดต่ำถึง-80 องศาเซลเซียส และในฤดูร้อน แสงอาทิตย์ไม่เคยตก ฟ้าและผืนดินแทบเป็นหนึ่งเดียวกัน ภูเขาไฟใต้หิมะยังคงปล่อยไอร้อนเล็กน้อยอยู่เป็นระยะ นักวิทยาศาสตร์เรียกภูเขาไฟเหล่านี้ว่าเป็นภูเขาไฟหลับไหล แต่ในบางครั้ง ความร้อนจากภูเขาไฟสามารถละลายน้ำแข็งและสร้างทะเลสาบใต้ดินที่ซ่อนอยู่เป็นล้านปี ใต้ผืนน้ำแข็งอาจมีทะเลสาบมากกว่า 100 แห่ง และทะเลสาบวอสต็อกคือหนึ่งในปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์สนใจมากที่สุด มันอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งลึกกว่า 1 กิโลเมตร และยังคงปิดล้อมจากโลกภายนอกมานับล้านปี น้ำในทะเลสาบยังคงเหลวเพราะความร้อนใต้พิภพและแรงดันน้ำแข็งที่สูงมาก สิ่งมีชีวิตที่อาจมีอยู่ในทะเลสาบนี้เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์พบแบคทีเรียบางชนิดที่สามารถอยู่รอดในสภาพสุดขั้วของน้ำแข็งเยือกแข็ง และไม่มีแสงใดๆเป็นเวลาหลายล้านปี ความลึกลับคือพวกมันอาจมีสารพันธุกรรมที่เราไม่เคยพบในโลกภายนอก และสามารถให้คำตอบเกี่ยวกับชีวิตในยุคแรกเริ่มของโลก ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นเส้นรอยและโครงสร้างบางอย่างใต้ผืนน้ำแข็งที่ไม่เหมือนภูมิประเทศธรรมชาติ นักวิจัยบางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจเป็นโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในอดีต หรือแม้กระทั่งสิ่งประดิษฐ์ของอารยธรรมโบราณ เรื่องนี้ยังเป็นปริศนาเพราะไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้โดยตรง การค้นพบเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดคำถามว่าใครเคยอยู่ที่นี่ และพวกเขาสร้างสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร เส้นรอยบางส่วนเหมือนลวดลายเรขาคณิต หรือเส้นโค้งที่ซ้อนกันหลายชั้น การศึกษาเบื้องต้นบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แอนตาร์กติกามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลายอย่างที่แปลกประหลาดและยากจะอธิบาย ลมแอนตาร์กติกาเป็นลมที่แรงที่สุดในโลก สามารถพัดแรงจนกวาดทุกอย่างบนพื้นน้ำแข็งไปได้ เสียงน้ำแข็งขยายตัวหรือหดตัวทำให้เกิดเสียงเหมือนเพลงน้ำแข็ง หรือเสียงก้องที่เปล่งออกมาเป็นจังหวะประหลาด แสงเหนือใต้และการสะท้อนบนผืนน้ำแข็งยังสร้างบรรยากาศที่เหมือนโลกอื่น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นักสำรวจได้บุกเบิกดินแดนนี้เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับโลกใต้ขั้ว แต่หลายครั้งก็ต้องล่าถอยด้วยอากาศหนาวและความลึกลับของทวีป เรื่องราวของสถานีวิจัยลึกลับที่ถูกทิ้งร้าง หรือบันทึกของนักสำรวจโบราณที่หายไป นั่นกลายเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครไข ทุกข้อมูลที่ได้มาก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์บางชิ้นที่ยังขาดอยู่ การทดลองทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างถูกเก็บเป็นความลับ การค้นพบเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่รู้ และอาจยังอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง แอนตาร์กติกาเป็นสถานที่ที่นักทฤษฎีสมคบคิดให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กับแนวคิดที่ทั้งชวนฝันและชวนสั่นสะท้านใจ นั่นก็คือทฤษฎีโลกใต้โลก มันบอกเราว่าใต้พื้นพิภพที่เราคิดว่ามืดมิดและทึบตันนั้น อาจมีนครเร้นลับ มีอารยธรรมโบราณและแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยถูกเปิดเผยอาศัยอยู่ ความเชื่อนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยใหม่ หากแต่มีรากลึกฝังอยู่ในตำนานโบราณหลายแห่งทั่วโลก ตั้งแต่ชาวกรีกโบราณที่กล่าวถึงถ้ำและโพรงลึก ซึ่งนำไปสู่โลกอีกใบหนึ่ง ไปจนถึงเรื่องเล่าของชาวทิเบตที่เอ่ยถึงนครอากาธา ดินแดนเร้นลับที่อยู่ใต้พื้นดิน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่พำนักของสิ่งมีชีวิตผู้มีปัญญาอันสูงส่ง ตำนานของชาวนอร์สเองก็เล่าถึงดินแดนของเหล่าเอลฟ์และคนแคระที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ใต้รากไม้ยักษ์อิกดราซิล และหากมองไปยังอีกซีกโลก ชนพื้นเมืองเผ่าฮอปีในอเมริกาก็เชื่อว่าบรรพบุรุษของพวกเขาอพยพขึ้นมาจากโลกใต้ดิน ผ่านช่องทางลี้ลับเพื่อสร้างอารยธรรมใหม่บนผิวโลก ราวกับว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยต่างมีความทรงจำร่วมกันเกี่ยวกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ดินแดนนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่ยุควิทยาศาสตร์ ทฤษฎีโลกกลวงถูกทำให้เป็นรูปเป็นร่างยิ่งขึ้น ในคริสตศตวรรษที่ 17 เอ็ดมันด์ ฮัลเล่ นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ผู้ค้นพบวงโคจรของดาวหางฮัลเล่ ได้เสนอว่าโลกอาจประกอบด้วยเปลือกหลายชั้นซ้อนกัน แต่ละชั้นมีความสามารถในการหมุนอย่างอิสระ และมีช่องว่างขนาดใหญ่ภายใน เขาอธิบายว่าความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลกอาจเกิดจากโครงสร้างลักษณะนี้ ความคิดของเขาแม้จะถูกวิทยาศาสตร์ยุคต่อมาปฏิเสธ แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายตั้งคำถาม ว่าแท้จริงแล้วเรารู้จักโลกมากแค่ไหน ทฤษฎีโลกใต้โลกเชื่อว่าใต้ธารน้ำแข็งแอนตาร์กติกามีทางเข้าลับไปยังโลกใต้โลก จุดที่เชื่อมต่อมักอยู่ใกล้ทะเลสาบเวอสต็อก ร่องน้ำแข็งเดมอน และภูเขาเอเรบัส บางคนกล่าวว่าเคยเห็นแสงประหลาด หมอกหนาหรือสนามแม่เหล็กผิดปกติที่บ่งชี้ถึงประตูมิติ หลังสงครามโลกครั้งที่สองมีเรื่องเล่าขานกันว่านาซีเยอรมันสร้างฐานลับ โดยทฤษฎีเชื่อว่าพวกเขาค้นพบเทคโนโลยีลึกลับและโลกใต้โลก มีการกล่าวว่าอุปกรณ์ทดลองพลังงานสูงหรือยาน UFO ถูกพัฒนาจากที่นี่ บางทฤษฎีบอกว่าแอนตาร์กติกาก็เคยเป็นดินแดนที่อารยธรรมโบราณอาศัยอยู่ก่อนน้ำแข็งปกคลุม นักวิจัยบางคนพบโครงสร้างคล้ายสิ่งก่อสร้าง ลวดลายหินหรือซากเมืองโบราณใต้หิมะ บางเรื่องเล่าว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตลึกลับยังหลงเหลืออยู่ในโลกใต้โลกอีกด้วย มีความเชื่อกันว่าแอนตาร์กติกาอาจเป็นประตูมิติทางกายภาพหรือทางจิตวิญญาณ ผู้สำรวจบางคนรายงานว่าเจอหมอกหนา แสงสีฟ้าหรือภาพซ้อนของโลกอื่น นักทฤษฎีสมคบคิดบางคนเชื่อว่าประตูเหล่านี้สามารถพาไปยังอดีตของโลก โลกคู่ขนานและจักรวาลอื่นๆ บริเวณทะเลสาบเวอสต็อกและร่องน้ำแข็งเดมอนมีรายงานว่าเครื่องมือวิทยาศาสตร์ทำงานผิดปกติ ได้ยินเสียงคล้ายกระซิบหรือก้องจากใต้ธารน้ำแข็ง ทฤษฎีนี้เชื่อว่านี่คือพลังงานจากโลกใต้โลก หรือประตูมิติสื่อสารออกมา หลายตำนานของชนเผ่าพื้นเมืองทั่วโลกก็พูดถึงโลกใต้โลกในรูปแบบคล้ายกัน บางชนเผ่าเล่าว่ามีประตูลงไปใต้ดิน บางตำนานเล่าว่าผู้คนจากโลกภายในเดินขึ้นมาเยือนมนุษย์ด้านนอก และบางเรื่องเล่าว่าอาณาจักรโบราณเช่นอากาธาหรือซัมบาลาอาจตั้งอยู่ในโลกใต้โลกแห่งนี้ นักทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อว่าทวีปน้ำแข็งแอนตาร์กติกาคือหนึ่งในประตูสำคัญที่นำไปสู่โลกใต้โลกได้นั้น พวกเขาอ้างถึงภาพถ่ายดาวเทียมในบางช่วงเวลาที่ปรากฏเป็นรูปร่างเหมือนช่องทางมหึมาใกล้ขั้วโลกใต้ ก่อนที่ภาพเหล่านั้นจะถูกปิดกั้นหรือเบลอในเวลาต่อมา แหล่งน้ำจืดใต้ธารน้ำแข็งที่ถูกปิดกั้นมานานกว่า 15 ล้านปี ก็ถูกเชื่อว่าเป็นหนึ่งในทางเข้า มีรายงานว่านักวิจัยค้นพบแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตที่ไม่ปรากฏบนโลกภายนอก บางทฤษฎีจึงเสนอว่านี่ไม่ใช่แค่ทะเลสาบ แต่คือพื้นที่รอยต่อระหว่างสองโลก ภูเขาเอเรบัส ภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ ก็ถูกเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งประตู แสงลึกลับที่บางครั้งปรากฏบนปล่องภูเขาไฟ ถูกตีความว่าอาจเป็นร่องรอยของมิติอื่น และยังมีร่องน้ำแข็งเดมอนที่เล่าลือกันว่ามีเสียงประหลาดดังก้องออกมาเหมือนคำกระซิบจากใต้โลก ทำให้หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นช่องทางการสื่อสารจากอาณาจักรที่อยู่เบื้องลึก ทฤษฎีสมคบคิดโยงไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการกล่าวอ้างว่านาซีเยอรมันสร้างฐานลับในแอนตาร์กติกา และอาจค้นพบทางเข้าของโลกใต้โลก ว่ากันว่าพวกเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีเหนือยุคสมัย ด้วยความรู้จากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ภายในโลก ทั้งหมดนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่สะท้อนให้เราเห็นว่าแอนตาร์กติกาเป็นมากกว่าทวีปน้ำแข็ง มันคือสัญลักษณ์ของประตูที่ยังเปิดอยู่ ประตูที่อาจเชื่อมโยงเราเข้ากับอารยธรรมโบราณ มิติอื่น หรือแม้แต่โลกอีกใบที่รอการค้นพบ สิ่งที่ทำให้ทฤษฎีโลกใต้โลกน่าหลงไหลยิ่งขึ้น คือเรื่องเล่าของผู้ที่อ้างว่าได้พบกับประตูสู่โลกใต้พิภพ ประตูที่เชื่อกันว่าอยู่ที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ซึ่งอาจมีช่องเปิดขนาดมหึมาที่นำไปสู่โลกภายใน หนึ่งในบันทึกที่ดังที่สุดคือของพลเรือเอกริชาร์ด เบิร์ดแห่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นักสำรวจผู้มีชื่อเสียงด้านการเดินทางสู่แอนตาร์กติกา เขาถูกเล่าว่าเคยบินเข้าสู่เขตแดนที่ไม่ควรจะมี พบพื้นที่เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยป่าไม้และสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งที่ควรจะเป็นเพียงผืนน้ำแข็งอันหนาวเหน็บ แม้บันทึกดังกล่าวจะถูกมองว่าเป็นเรื่องแต่งหรือการตีความผิด แต่สำหรับผู้ที่เชื่อ มันคือหลักฐานว่าประตูสู่โลกใต้โลกนั้นมีอยู่จริง ทฤษฎีโลกใต้โลกยังถูกโยงเข้ากับแนวคิดสมคบคิดมากมาย บางก็ว่ามันคือที่อยู่ของเผ่าพันธุ์โบราณผู้มีปัญญา บางก็ว่ามันคือฐานที่ซ่อนของมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมาจากดวงดาวอันไกลโพ้น และเลือกหลบซ่อนใต้เปลือกโลก บางกระแสก็เชื่อมโยงกับนาซีเยอรมัน โดยกล่าวว่าพวกเขาอาจค้นพบเส้นทางสู่แอนตาร์กติกา และสร้างฐานทัพลับในโลกใต้พิภพ เรื่องเล่าเหล่านี้อาจไม่เคยถูกพิสูจน์ แต่ก็สร้างเงามืดแห่งความสงสัยที่ยังคงคลี่คลายไม่ได้ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อมองผ่านสายตาวิทยาศาสตร์ โลกใต้โลกนั้นเป็นเพียงตำนานที่ขัดกับข้อเท็จจริง ธรณีวิทยาสมัยใหม่บอกเราว่าโลกมีโครงสร้างชั้นต่างๆที่ชัดเจน ตั้งแต่เปลือกโลก แมนเทิล แกนชั้นนอกที่หลอมละลาย และแกนชั้นในที่เป็นโลหะแข็ง การตรวจวัดคลื่นแผ่นดินไหว การคำนวณแรงโน้มถ่วง และการศึกษาเชิงฟิสิกส์ ล้วนยืนยันว่าโลกไม่ได้กลวง แต่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจทำให้ความเชื่อและตำนานเหล่านี้หายไปได้ เพราะบางสิ่งที่อยู่ในใจมนุษย์นั้นไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว นอกเหนือจากมิติทางวิทยาศาสตร์ โลกใต้โลกก็ยังถูกตีความในเชิงสัญลักษณ์ บางคนมองว่ามันคือการเดินทางเข้าสู่จิตใจส่วนลึก โลกภายในที่เต็มไปด้วยความลับ เงามืดและความจริงที่รอการค้นพบ การพูดถึงโลกใต้พิภพจึงไม่ใช่เพียงการค้นหาดินแดนลี้ลับใต้ผืนดิน แต่เป็นการสะท้อนความปรารถนาของมนุษย์ที่อยากรู้จักตัวเองให้ลึกซึ้งกว่าเดิม โลกใต้โลกในแง่นี้จึงกลายเป็นภาพแทนของการกลับไปหาตัวตนแท้จริง การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราซ่อนเร้น และการก้าวข้ามไปสู่ความเข้าใจใหม่ที่กว้างใหญ่ยิ่งขึ้น และเมื่อเราปิดตา ลองจินตนาการตามเสียงเล่า เราอาจเห็นดินแดนลึกลับที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเรา เมืองที่ส่องสว่างด้วยดวงอาทิตย์ภายใน ทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่ม ป่าโบราณที่ไม่เคยมีผู้คนเหยียบย่าง และเผ่าพันธุ์ผู้ทรงปัญญาที่เฝ้าดูมนุษย์บนผิวโลกอยู่ห่างๆ ราวกับผู้ปกป้องหรือผู้สังเกตการณ์ ความฝันเหล่านี้อาจไม่มีวันพิสูจน์ได้ แต่ก็ยังคงอยู่เพื่อเติมเต็มช่องว่างแห่งจินตนาการของเรา ท้ายที่สุดทฤษฎีโลกใต้โลกอาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ถูกปิดบัง อาจเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณ หรืออาจเป็นประตูสู่ความรู้ใหม่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือมันได้ปลุกเร้าให้มนุษย์กล้าที่จะตั้งคำถาม และยอมรับว่าเราอาจไม่ได้รู้จักโลกใบนี้ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ โลกใต้โลกได้กลายเป็นกระจกสะท้อนความฝัน ความกลัวและความอยากรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดของเรา และบางที ใต้พื้นดินที่คุณกำลังยืนอยู่นี้ อาจมีโลกอีกใบซ่อนอยู่จริงๆ เพียงแต่เรายังไม่พบประตูที่จะพาเราเข้าไปเท่านั้นเอง คืนนี้เมื่อคุณปิดตาและค่อยๆปล่อยใจให้หลับไหล ลองนึกดูสิคะว่า หากมีประตูหนึ่งเปิดออกใต้ผืนดิน มันจะพาคุณไปพบกับอะไร โลกอีกใบที่ซ่อนอยู่อาจรอคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ